สวัสดีครับ วันนี้เกษตรนักพัฒน์ชาแนลเราก็จะพาท่านมาสวนกระเจี๊ยบแดงของคุณสมชายนะครับไปเราไปทักทายเจ้าของสวนกัน สวัสดีครับ คุณสมชาย
ครับ
อ่าปลูกกี่ไร่
ปลูกหกไร่ครับ
หกไร่ เริ่มปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนพฤศจิ
เดือนพฤศจิกาพฤศจิกาอันอันนี้คือเริ่มเก็บได้แล้ว
กลางเดือนพฤศจิ อันนี้มันยังเขียวอยู่
หรือยังไง อ๋อยังเขียวอยู่
ยังไม่ไม่แก่
แล้วเก็บได้ไหมเนี่ย
เก็บได้
หรอ
ถ้าตัวแก่ๆมันจะข้างในข้างในมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล
อืม
เป็นแดง
เหรอตอนนี้เก็บได้เหรอ
เก็บได้
อืม
โอเค
ราคาเป็นไง
เดี๋ยวจะ ราคาปีที่แล้วประมาณหกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่าบาท
กระเจี๊ยบแห้ง
ปีนี้มีออเดอร์ยัง
<laughs> ยัง ปีนี้ยัง
<laughs> ปีนี้คาดว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ครับ
ปีนี้คาดว่าน่าจะประมาณไม่เกินเจ็ดสิบบาทมั้ง
มันไม่เกินเจ็ดสิบบาทเอากระเจี๊ยบแห้ง
กระเจี๊ยบแห้งนะ กระเจี๊ยบแห้ง
เอาเราขายเราขายเราขายเป็นแห้งหรือขายเป็นสด
ขายเป็นแห้งครับ
อ๋อขายเป็นแห้ง
ตากเอาไปตาก
อืมนึกว่าขายเป็นสด
ก็ตัดไปเรื่อยตัดตั้งแต่ล่าง
อ๋ออันนี้เราตัดไปแล้วก็ไปตากอีกทีนึง
ใช่ใช่เอาไปแทงก่อนแทงเอา
ครับตาก อ๋อ
เอาเม็ดมันออก
แทงให้เม็ดมันออก
ใช่ควันแทง
อืม
เอาเม็ดออก
ครับ
แล้วเอาไปตาก
ตากนานไหมกี่แดด
ตากประมาณจนแห้งอ่ะจนกรอบ
อ๋อ
ว่าประมาณสามวันสามวันสี่วันนี่แหละ
อุ้ยมันก็เบาสิจะได้กิโลหนึ่งก็ใช้ปริมาณเยอะ
<laughs> ไม่รู้ว่าได้หนึ่งมันจะได้กี่โล
<laughs>
เจี๊ยบแห้ง
โอ โอเคงั้นผมขออนุญาตเดินถ่าย ดูกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบแดงสูตรดาน
เนี่ยครับ กระเจี๊ยบแดงซูดานนะครับ พันธุ์ซูดาน
ต้องตัดจำก้นมันเพราะว่าเวลาแทงมันจะง่ายต้องตัดตรงนั้นเวลาแทงมันจะง่ายไง
อ๋อ
ถ้าตัดแบบตรงนี้ปุ๊บเวลาเอา
อันนี้เราเลือกเราเลือกตัดดอกเฉพาะดอกที่แก่ใช่ไหม
ตัวแทงออก ใช่ใช่ ดอกที่แก่มันจะแก่มาจากข้างล่างขึ้นข้างบนเห็นไหมนี่ข้างล่างมันไล่เป็นเป็นรุ่นเลยรุ่นปึ้งนี่ตัดตัวนี้เสร็จมันก็มาเลี้ยงตัวนี้ตัวนี้ก็ขึ้นต่อ
อ๋อ อืม อ๋อ
อันนี้เห็นไหมถือว่าสมบูรณ์เพราะว่าหวานหวานมันห่างห่างทีนี้มันก็มันก็แตกแตกกิ่งก้านออกมา
อืม อืม
แต่ถ้าทีมันจะออกโดดๆนะ เพราะว่ามันทีมันแย่งกันขึ้น
อันนี้ปลูกทุกปีหรือว่าเป็นปีแรก
อันนี้ปีแรก
อ๋อ <laughs> ครับ
ปีแรก
<chuckles> ปีแรก
กระเจี๊ยบอินทรีย์จริงๆหวานทิ้ง
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องมีปุ๋ย
<chuckles> อ๋อครับ
ต้องมีปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยไม่ได้ใส่ไม่ได้เลย
อืม แบบธรรมชาติจริงๆอินทรีย์จริงๆอ๋อ
ธรรมชาติจริงๆ ใช่ใช่อินทรีย์จริงๆปลอดภัยสุด
คือเรานึกถึงเอ่อผู้บริโภคเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ แมลงก็ไม่กวนด้วย
อืม ดูครับท่านผู้ชมดอกดอกดอกสีแดง
นี้จะได้ต้มน้ำกระเจี๊ยบกิน
อืมครับ อืม น้องอะไรครับ น้องอะไรเอ่ย
บอส
น้องบอส
ครับ
น้องบอสมาช่วยพ่อตัดกระเจี๊ยบเหรอครับ อ่ะน้องบอสพูดหน่อยแล้วออกสื่อนะเนี่ย
น้องบิ๊กออกยังน้องบิ๊ก ออกเกือบอาทิตย์หน้า
น้องอะไรครับ
น้องบิ๊กครับ
น้องบิ๊ก น้องบิ๊กมาทำอะไร ตอบลุงดิ มาทำอะไร
ทำอะไรดิบอกดิ
เก็บอะไรลูกเก็บกระเจี๊ยบแดงไหม
ตัดกระเจี๊ยบใช่ไหม ตัดกระเจี๊ยบแดง
ครับพี่ลูก บิ๊ก หันไปหาลุง
กินได้
ดอกมันดกเนาะ
ลูกใหญ่ยัง
ดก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 
ใหญ่ก็กินได้
อาทิตย์หน้าพอดีอ่ะ
อืม แต่แต่มันคงปลูกง่ายมั้งเนาะ ปลูกแบบ
ปลูกง่ายปลูกง่าย
ปลูกง่ายค่ะ
ไถเสร็จไถเสร็จแล้วก็หว่านแล้วก็ปั่น
<coughs> อ๋อจบไม่ต้องทำอะไรเลย
ไถ ไถ ไถแปรเนาะไถแปรเสร็จก็
อืม
หว่าน ปั่นเลยแต่ว่าเวลาไถมันก็ต้องมีดินมันก็ต้องชื้น
อืม อืม
เพราะว่า ดินแห้งๆกระเจี๊ยบมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ต้องเปียกๆหน่อยนะ
อ๋อ
ประมาณ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งก็มาไถ ไถเสร็จก็หว่านเลย จบแค่นั้นเองรอ
เราเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
ดูผล เออเก็บผลผลิตอย่างเดียว
เก็บผลผลิตแล้วก็เก็บเงินด้วย
เออมันจะได้เยอะ
<laughs>
แต่ถือว่าดอกมันใหญ่นะ
อืม ดอกสมบูรณ์ดี
ดอกสมบูรณ์ ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยคอกคงจะดีอ่ะ
กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงนะครับ ดอกดกเนาะ อ๋อ ดอกมันจะมีทุกดอกตามก้านใบมันเนาะ
ใช่ใช่
อืม กระเจี๊ยบแดงครับท่านผู้ชม กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดง
ไร่หนึ่งเยอะเหมือนกันนะกระเจี๊ยบ
อืม
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งอ่ะ
มันให้ปริมาณเยอะ สายพันธุ์มาจากไหนคุณสมชาย
สายพันธุ์นี้ไม่ได้ลงทุนขอป้ามา <laughs> หรือว่าไม่ได้ลงขออย่างเดียว
<laughs> เออ
ขอ ขอป้าที่ห้วยทับทันมาแกให้
อ๋อครับ
แล้วก็เอามาหว่าน
อืม
เดี๋ยวจะเก็บพันธุ์ไว้ให้แกด้วย
อ๋อ
เมล็ดไว้ เผื่อปีหน้าเขาจะปลูก
โอเค งั้นขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกระเจี๊ยบแดงวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ